VING คือแบรนด์ของรองเท้าที่ใช้ในการออกกำลังกาย ซึ่งเราเริ่มต้นที่รองเท้าแตะสำหรับใส่วิ่งมาราธอน โดยที่เราจะเน้นในการวิ่งในระยะไกลๆเป็นหลัก เป็นรองเท้าแตะที่ออกแบบมาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะ แต่เป็นรองเท้าแตะที่ใส่วิ่งแล้วก็สามารถที่จะทำได้ทุกกิจกรรม ผมไปวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าวิ่งด้วยผ้าใบนะครับ วิ่งไปได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะผ้าใบมันบีบเท้าผมจนไม่สามารถวิ่งต่อได้ ผมก็เข้าร้านสะดวกซื้อ ซื้อรองเท้าแตะในร้านมาใส่ หลังจากงานผมเห็นว่ามันมีคนที่เขาใส่รองเท้าแตะวิ่งอยู่แล้ว และปรากฏว่าวิ่งได้ดีด้วย แล้วก็เลยมองว่านี่น่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่เรา ถ้าเกิดเราทำรองเท้าสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างเหมือนผม ซึ่งคนไทยหรือคนเอเชียส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หน้าเท้ากว้าง ทำให้มีปัญหากับรองเท้าผ้าใบ ก็เลยมองเห็นโอกาสตรงนี้ target ลูกค้าจริงๆแล้วก็คือทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้า ถ้าเกิดใครปวดเท้าอะไรพวกนี้ครับ จริงๆแล้วพอเปลี่ยนมาใส่รองเท้าเราปุ๊บมันดีขึ้น ยังไม่ได้บอกว่ามันเป็นรองเท้าสุขภาพ แต่จากการที่ใส่คือมันสามารถที่จะเสริมความแข็งแรงในการที่จะเดินออกกำลังกายที่มากขึ้น เรามีการทำวิจัยอยู่ตอนนี้ร่วมกับม.ขอนแก่นด้วยนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องรองช้ำ รุ่น Elite เป็นรุ่นแรกที่เราขายมา เน้นเรื่องของการวิ่ง เพราะฉะนั้นรูปทรงมันจะแตกต่าง เวลาวิ่งมันจะค่อนข้างต้องต้องพุ่งตัวไปข้างหน้า รุ่นต่อมาคือ Kirion ที่เป็นแบบรัดส้น เน้นคนที่ทำกิจกรรมหลากหลายพื้นก็จะเหมาะกับการทั้งเดินหรือว่าวิ่งด้วยก็ได้ รุ่นวาลีคือเน้นเรื่องของรองช้ำโดยเฉพาะคนไทยเป็นรองช้ำเยอะมาก ตัววาลีจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเหล่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นธรณีสำหรับคนไม่ชอบใส่คีบพวกนี้ ยอดขายในปีที่ผ่านมานะครับโตขึ้นจากปีหกสี่อยู่ สี่ เท่านะครับ ปี หกสี่ ประมาณ เก้า ล้านบาท ปี หกห้า อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าล้าน นะครับ ที่เราโตขึ้น สี่ เท่าใน หนึ่ง ปี จริงๆแล้วเรื่องของคำว่าเลียนแบบเนี่ยมันก็อยู่ในทุกธุรกิจอยู่แล้ว ซึ่งเราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะถูกเลียนแบบได้อยู่แล้ว สิ่งที่เราเน้นเนี่ยคงไม่ได้เป็นการกังวลว่าใครจะมาเลียนแบบ แต่เป็นสิ่งที่ว่าเราจะไปในอนาคตยังไงมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าติดตามอยู่แล้วเขาก็จะมั่นใจในแบรนด์ เพราะเป็นสิ่งที่เราทำตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดแบรนด์ขึ้นมาเลยเราโฟกัสที่คำว่ารองเท้าแตะมันใส่วิ่งได้ ใส่ออกกำลังกายได้ ถามว่าความท้าทายคงเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันหลากหลายและตอบโจทย์มากขึ้น โดยยังคงความสบายคงเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วเราใส่เรื่องแฟชั่นเข้าไปให้สามารถที่จะใส่ในชีวิตประจำวันทุกวันในทุกโอกาส ด้วยความที่เราเริ่มต้นในกลุ่มกีฬานะครับ เรามองว่ากีฬาเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่มีจำนวนลูกค้าประมาณหนึ่ง ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำให้ลูกค้าที่เป็นนักกีฬานักวิ่งหลายๆท่านเชื่อใจได้นะครับ แล้วก็เลือกใช้ VING ในการทั้งซ้อมแล้วก็การแข่งขัน แต่ใน step ถัดมาก็คือเราต้องการที่จะให้ผู้คนทุกคนในโลกนะครับที่สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ง่ายๆ เรามองว่ารองเท้าแตะเป็นจุดเริ่มต้นเนื่องจากความง่ายของมันเนาะความพิเศษของรองเท้าแตะคือมันง่าย เราไม่ต้องคิดอะไรมากเดินมาสวมแล้วเราวิ่งหรือไปออกกำลังกายหรือเราเดินกับครอบครัววันละหมื่นเก้าหน้าหมู่บ้านพวกนี้เราทำได้เลย ซึ่งสิ่งที่ท้าทายต่อมาคือการที่จะสื่อสาร ภาพนี้ออกไปให้เห็นในวงกว้าง ผมคิดว่าแบรนด์ไทยที่เป็นรองเท้าที่ผ่านมายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของแฟชั่นมากพอนะครับอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของราคามากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ VING จะชัดเจนคือเรื่องของประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ เรื่องของคำว่าสุขภาพ เรื่องของการออกกำลังกาย แต่ต้องไม่ไม่เชย ที่ผ่านมารองเท้าสุขภาพค่อนข้างเชย เราพยายามจะเปลี่ยนภาพตรงนั้น ทำให้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าลูกค้าหลักอายุ ห้าสิบ อัพนี่มีเยอะมากนะครับ เพราะเขามองว่า เขาใส่แล้วเขาดูเด็กลง ก็ถ้าในมุมของผมเองนะครับสิ่งที่ผมถนัดแล้วก็ทำมาตลอดคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์ให้ดีพอนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะบอกต่อเองต่อหลังจากนั้นเราค่อยเติมในเรื่องของการตลาดเข้าไปถ้าผลิตภัณฑ์ดีแล้วเราใส่การตลาดเข้าไปผลิตภัณฑ์มันก็โตขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะต้องกลับมาโฟกัสเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์ว่าลูกค้าต้องการอะไรความต้องการของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับลูกค้าคนแรกจริงๆไม่ต้องมองไกลคือตัวเองถ้าตัวเองเชื่อมั่นในสินค้านั้นเราใส่แล้วเราเห็นผลจริงเรารู้สึกได้ทันทีว่านั่นคือความแตกต่างและเหนือกว่าสิ่งที่มีอยู่ในท้องตลาดเรามั่นใจว่าตัวนั้นคือประสบความสำเร็จได้